ช่วงขนหลุดพอดีตีไปขนหลุดไปว่าตีก็ถอยวันนั้น
พม่าเลยนะ
มันเป็นลูกผสมนี่แหละแต่ว่าจะออกสไตล์พม่ามาป่ะเพราะว่าถ้าว่าเป็นไทยคุ้มๆหน่อยมันจะวิ่งฉากออกแล้วหันสองหันสามเลย
อื ม อืม
มันเป็นทั้งไก่กินเงินทั้งไก่แข่งดี
เกียรติแถวบ้านเราเนี่ยเท่าตัวไหน
ฮะ
เกียรติไก่แถวบ้านเราเนี่ยเก่งเท่าตัวไหน
แค่ห้าสตาร์ก็ไม่หนีกันว่ะในสายตาผมมองนะ
อืม อืม
แต่ว่าตัวนี้มันตีได้ทั้งตั้งตีได้ทั้งในห้าสตาร์มันตีแผลหูมัน
อื
ห้าสตาร์มันแผลว่ามันมันคมว่าถ้าโดนมันหูลำสองลำเป็นอื่น
ม อืม
ห้าสตาร์มันตีหู คือ ห้าสตาร์นี่ถ้าโยนดอกถนัดถนัดดอกเดียวนี่คือไล่ลงเลยห้าสตาร์มันเก่งแผลนี่
จบ จบข่าว
เออ ได้ตัวนี้มันตีแต่ไก่เก่งๆไก่ราคานั่นแหละ ตัวละหมื่นห้าเขาขอซื้อหมื่นห้าจากของไก่ขายก็ตีแพ้อันฝาเลยเนาะ
อืม อืม
เขาไล่ตัวนี้สองอันแพ้มันตีเขาอันฝาแพ้เลย
กี่ไฟต์แล้วตัวนี้
เก้า
เก้าไฟต์
ชนะเก้าไก่
ไก่หนุ่มเหรอ
มันตอนนี้ก็หลุ่นเดียวก็ไอ้ตัวเหลืองๆนี่สิบแปดเดือนกำลังขนสุดพอดีว่ะ
อืม
ฝนฝนมันถ่ายช่วงฝนมันกำลังเต็มพอดีเลยปีกเต็มสุดพอดี
อืม
คือเล่นยาวหมดฝนนี่แหละกูเฟิร์ส
ครับ
ไก่ไก่มันเป็นไก่สิบเจ็ดสิบแปดเดือน ไก่ตีก็ลูกถ่ายได้สบายเลยละ
อืม
มันก็ตีก็ลูกถ่ายทั้งลูกถ่ายทั้งลูกหนุ่มตีมาหมดนั่นแหละ คอกนี้สามตัวเก่งหมดสามตัวแต่ว่าตัวนี้เก่งเขาหมดจะตายผมชอบเขาหมด
อืม
ไอตัวตาบอดหนีไก่เชิงไม่เป็นแต่ว่านั่นแข่งคมครับ ตอนนั้นตีห้าเที่ยวตาบอดอ่ะ
ไก่ลอยไหนนะ ไก่ลอยไหน
ร้อยสองโลเก้าใส่สามโล
อืม
มันจะเป็นทรงเดียวก็ไอ้ ไอ้นั่นเลยทรงเดียวก็หาสตาร์นี่แหละเป็นไก่สีหวายๆสีเดียวก็หาสตาร์เลย
อื ม เก้าไก่
อืม เห็นได้เงินมันสามไก่ว่ะ
อืม
ว่าตามไปเล่นมันไม่ทันเวลาผมกลับจากละเอียดว่ามันได้ขู่แล้วกลับไป ว่าจะไปเล่นมันจากสิบโมงก็ตีเก้าโมงกลับไปถึงนู่นเขาก็กินเงินแล้วอ่ะ
มันชนะแล้ว
ชนะแล้วไม่ทันไปไม่ค่อยทันแล้วบางทีผมก็ไม่ว่างบางทีก็ไปตีไก่คุกโกย
อืม
เออไม่ได้ไปเล่นมัน
โอ้ไปเรื่อยใช่ไหมช่วงนี้ไปชนเรื่อยใช่ไหม
ไป
นับนับพึ่ง
ไม่ได้ไปเขาคุกโกยผมไม่ได้ไปนานแล้วตั้งแต่หนามปิดผมก็ไม่ได้ไปช่วงที่ว่ามันตีอ่ะ
อ๋อ
เขาหยุดมาตั้งแต่ ช่วงโควิดรอบนี้เขาก็ไม่ได้เลี้ยงมันเลยนะปล่อยทิ้งถ้าการลามาเราต้องมาเดินนวมแล้วก็เปิดหน้าเลี้ยงใหม่
อืมหลุด อืม
แต่เลี้ยงซ้อมทีเดียวก็ตีได้เลย
อืม
ซ้อมแข้งทีเดียวก็ตีเลยไง แต่ตัวนี้ตีดีนี่แผลนี่อันตรายถ้ายืนยืนมาตีลงไปปีค่อยลงนี่
อืม
ฉายตัวเดียวเลย มักว่ามันตีได้ทั้งหัวต่ำตีได้
เขาเขาจะแบ่งเท่าไหร่ตัวนี้
คือห้าพันนะขายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าจะไปยับสี่พันห้านั่นแหละ
พี่เพิ่งสิให้สี่พันห้า
ไก่สีไหนเลยนี่
สีหวายสีอย่างนี้นี่แต่ว่าสีดีกว่าตัวนี้สีมันคล้ายหาสตาร์เลย
อืม อืมชนร้านได้เลยใช่ไหม
ตัวนี้ได้อะในสายตาผมอะแต่ว่าเราก็ต้องมาเลี้ยงให้แน่ใจหน่อยแหละ
อืม คิด
เรื่องแข่งเรื่องอะไร
คิดไม่ออกว่ามันจะแพ้เชิงไหนใช่ไหมตัวนี้
อืม
คิดไม่ออกเลย
เพราะว่าผมชอบมันตั้งแต่มันลูกหนุ่มแล้ว
ตีได้ทุกเชิงว่าพี่เพิ่ง
ฮะ
ตีได้ทุกเชิง
ผมจะไปซื้อเขาตั้งแต่ลูกหนุ่มให้เขาสามพันจะไปทำพ่อพันธุ์ ผมมาไปให้เขาสามพันเขาไม่ขายให้ว่ะตอนมันถ่ายขนลูกหนุ่มมา
อืม